โอเคครับ อยู่ในเกมกระดาน 9x9 นะครับ เวลาสั้นมากครับ 15 วิ ต่อตาเดินนะครับ ก็ตอนนี้ระดับผมก็ ตกลงมาแล้วครับ เหลืออยู่ 5 คิวครับ <laughs> จากก่อนหน้านี้ขึ้นไป 4 คิว ก็ไม่เป็นไรครับ โอ้โห โอ้โห ซับซ้อนเลยทีนี้ 10 วิครับ คิดแทบไม่ได้เลย เอาไป เชฟสวย เชฟสวยนะปากเสือ โอ้โห เอาเว้ย โคเว้ย <coughs> เขาจะเอาครับ จะเอาไหมจะเอา ไฟครับไฟ 15 วิครับ เวลาไม่มีครับ โอ้โห อ่านหมากกันยากมาก อ้าว ชนะเวลาเฉย โอ้โห มา ขอดูรีวิวหมากหน่อยแล้วกัน เกมนี้มันเร็วเหลือเกิน แทบไม่ถึงนาที อ่านหมากไม่ทันจริง 15 วิเนี่ย อ่ะ เริ่มต้นมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขียวกับฟ้านี่ต่างกันยังไงนะครับ แต่เขาบอกว่าไง เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเดินนี่ แล้วมันก็เดินไหนอะเกมจริงเดินไหนวะ จำไม่ได้ จำตาตัวเองไม่ได้ อ๋อไม่เดินนี่เหรอ เดินนี่ไม่ดีเนาะ เออดีบอกเนี่ยต้นเกม แล้วเดินนี่ดีกว่าเนี่ย หรือเดินนี่ใช่ไหม ขอดูเม็ดนี้ก่อนแล้วกัน เดินนี่ 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โห ซับซ้อน 10 11 12 13 14 คอมพิวเตอร์เลือกตาเดินมาแบบ นี่มัน ระดับยากจริงนะครับ คือ เดินเวนี้เนี่ย โอเคกว่าเกมจริงใช่ไหมครับ โอเคกว่าจริงด้วย เส้นกราฟดู มีบอกไหมเนี่ย มีบอกเส้นกราฟเวใหม่ไหมเนี่ย ยากเล่นยากมาก14 14นะบาดำนะ ดำเดินแล้วต่อไปเดินที่ไหนผมยังไม่แน่ใจเลย เปิดโคะสู้นะ <coughs> 14กินเนี่ยต้องกินดิ แล้วก็แลกไป แลกไป โอ้โห ต้องอ่านมาละ ต้องอ่านมาละ ซับซ้อนมากเวนี้ โอเค ผมว่ากินมาค่อนข้างโอเค กินไปดีอยู่ แล้วก็ มาดูเวต่อไปนะครับ ถ้าเดินนี่เปิดเกมแบบนี้2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ครับ15ครับ16ครับอันนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาบ้างโอ้โห เดินแตะไหลเข้าไปทีหนึ่งแบ่งพื้นที่กันอย่างนี้เลยเหรอ ดำตรงนี้ก็ใหญ่นะขาวก็ลอดไปในมุมแล้วก็ขาวลอดตรงนี้ใหญ่ แต่ยังไม่ได้ปิดข้างล่างนะครับดำก็ตรงนี้ยังปิดไม่ได้ อันนี้ไม่รู้ว่าใครดีกว่าใคร จำไว้ เปิดเกม2รูปนี้ นึกว่านี้ดีนี้ไม่ดีซะงั้น มาดูเกมต่อ ขาวเดินตรงนี้ก็ยังดีกว่านะครับ ก็จริงผมว่าเนี่ยชัดเจนอยู่ แล้วก็ตรงนี้ครับ อันเนี้ยครับประเด็น คือตรงเนี้ย โหไม่เวเยอะมาก2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16โอ้โห ดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ดูแล้วก็ดำน่าจะชนะแหละครับ ถ้าดูทรงนี้ ขาวมีแค่ตรงนี้ดำยังมีโอกาสตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ใหญ่กว่า